มาต่อคลิปสองจ้า มาหยิบมาทายแล้ว หางั้น เพีย นี่ ดอกใหญ่บ่เอา เอาดอกน้อย มันกำลังสิเกิดจ้ะ อันนี้ไฟบ่ไหม้โอ้นี่อันนึง บาตาว่านคนมาสองสามคน มาแตาเช้า เจ้าของคาเจิดอัน ไปเลาะเบิ่งเห็ดเพิ่นว่าเห็ดเกิด ก็เลยไปเบิ่ง ไปเบิ่งแล้วผัดบ่มี เอ้ยเพีย ขาวจั๊วเลย บ่มีแล้วก็เลยมาหากระเจียว ก็เลยสวยซั่นตั่ว เรื่องของเรื่อง มีอีกบ่ โอ้ดอก บ่เอา ไปจ้า อิหยังแวบๆ บ่แม่น นี่ล่ะจ้ะป่ากระเจียวมันก็สิเกิดอยู่จั่งซี้ล่ะ ไปจ้ะพี่น้อง ไปซอยจะหา ดอกหนึ่ง พูนสองดอก แก กินบ่ได้แล้ว มันเหนียว อันนี้เป็น ปลาเพกที่ ไฟไหม้โดนแล้ว อ้อ ขี้กระต่าย ขี้กระต่ายเก่าแต่ปีที่แล้วพู้นมั้ง จั่งใดสิหาพ้อเพกสูงปานนี้ ตั้งแต่ต่ำๆก็เหลียวบ่เห็นดอกน้อยมันอยู่ อันเด้ ดอก นี่เด้ ก้านยาวๆสวยๆเลย ไปจ้ะ ที่แรกก็ว่าอั่นสิบ่ถ่ายแล้ว อี พี สองเนี่ย ได้ยินเสียงบ่าวต้าเอิ้นว่าแม่นพ้ออั่นกระเจียวหลาย ก็ได้เพิ่นพ้อคนหลาย มึงดูเพิ่นได้ ดอกน้อยคักยิ้มแหน่ <laughs> ไปหาต่อ
เดี๋ยวเขาปลูก ไปดูวะ
ไปไหน
อู้เดี๋ยวลงมาตรงนั้นนะ ลงมาตรงปลาหอกกับย่างใจไปฝั่งปลาหอกต้น
ดอกนึง
ต้องบ่งเด้อ
อ้ายฉันขอซะมันงาม นี่ หยาดของแมงบ่งบ่นี่ สวยเนาะ เป็น อื้อคือเนาะฝนสิตก พู้น มอไซค์เพิ่นเหลียวเห็นบ่ เพิ่นมาจอดไว้กลางโคกเลย พู้นมันแม่นดอกกระเจียวติพู้นน่ะ ไปเบิ่งกันจ้ะ ย่างนำก้นนายพราน ไปดอนใหม่ ดอนนี้เขาเจ้ามาหลาย เพิ่นได้ผู้ละกะตากะตาว่าซั่นว่า บ่าวตาเห็นดอกหว่าจ้าบ่เห็น สิไปพู้นละ ดอนไม้พุ่นละจ้ะไปฮ้อนหม้องก่อนเด้อจะถ่ายให้เบิ่ง เห็นอะไรหรือเปล่า ฮวก ฮวกพี่น้องฮวกเขียด น่ะดำๆน่ะเป็นก้อนๆอยู่น่ะ แตกกันละ ฮวกหางดำ มันตัวน้อยอยู่จ้ะ กินได้ แต่ว่าบ่กิน เพราะว่าอยู่โคก คือสิขึ้นไปเอากระวิงบ่ทันดอก
เป็นก้อน
ฮะ
เป็นก้อน
เอาไปดูตรงนู้นค่ะ นี่จ้ะ โอ้ น้ำขึ้นหน่อยแท้โอ้แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วพุ่นน่ะ เหลี่ยมมันเหลี่ยมพูนก่อนพุ่นจังเหลียวเห็น ฮวกหางดำกำลังสิเป็นขา น้ำน้อยหน่อย ขึ้นทันน้ำบ่เนาะ ไปจะเฮาไปหาผักเฮาต่อ เฮาบ่เอาดอก
เนี่ย
ฮวกอะ
ย่างไปปลาหอยอยู่แล้วย่างหามันเป็นใจขึ้นดู
ไปค่ะ เอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง มีป่าฮวกพร้อม นี่จ้ะ ป่าเขาเราธรรมชาติ กับบรรยากาศที่ฝนกำลังสิตก ตกทุกวัน แต่ว่าป่าเห็ด อั่น เผิ้งขม เผิ้งยูคานั่น ฝนบ่ตก แห้งแห้ง ลมมาแล้ว สงสัยฝนสิมาแล้ว ไปจ้ะ ไปหาผักกันที่ได้กลับบ้าน แล้วก็มาพ้อดอกหนึ่ง แต่ว่าเพิ่น ใหญ่แล้ว แก่แล้ว เอาไม่ได้ หาดอกนุ่มๆต่อไปจ้ะ นี่ค่ะ มีดอกน้อยๆอยู่ มันจะสิดึงได้บ่ ดอกน้อยๆ โอ้ ขึ้นอยู่จ้ะ แต่ว่าไม่ใจเห็นอยู่ทางนี้ละ นี่ ดอกนั้น เฒ่าแล้ว ดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว ดอกนั้นก็เฒ่าแล้ว ดอกนี้ก็เฒ่าแล้ว คนบ่มาบ่ ทางนี้ ปล่อยให้มันเฒ่าไปเลย ได้สองอัน ไปหาอีก ต้นผักชีป่าจ้ะ หรือเขาเอิ้นว่า รากสามสิบ นี่ล่ะต้นมัน เจ้าเคยเห็นต้นมันจักเที่ยบ่ เขาไปสกัดเป็นยากับต้นอันนี้ล่ะจ้ะ ผักชีป่า ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้น แต่ว่า ภาษาชื่อมันแท้ๆ รากสามสิบเด้อจ้า มองมาแต่ไกลๆว่ามันเห็ดกระด้าง <laughs> นึกว่าเห็ดกระด้างพี่น้องเอ๋ย ตาฟาง เห็ดหยังบุ ดอกกระเจียวก็ย่างมาแต่ว่าปลาไก่เราก็บ่พ้อ มันมันแก่บ่แล้ววะ ป้าตาไปไสน้อนี่ ไปหาป้าตาจักบาทก่อนเด้อ พู้น เขาอยู่เทิงพู้น เลยสิปีนไปฮอดง่าย ผักหวานตัวน่ะ ไปเบิ่งผักหวานกันจ้ะ เหลียวเห็นยอดไม้เหลี่ยมๆว่าแม่นผักหวาน บ่แม่น โอ้ยย่างขึ้นเขามาเมื่อยบ่คัก ฟังเสียงจักจั่นฮ้องเด้อ ได้บ่ ได้อยู่ไส ได้อะ ไปเบิ่งกันจ้ะ เอาได้บ่นี่ โอ้มันเฒ่าแล้ว อย่ามันเถอะ
อ่านเขาไป
พี่ใหญ่เฒ่า
ดูเขาไป
เฒ่าแล้ว ป้าดอกนี้คืองามแท้ <laughs> แต่ดอกเฒ่าๆมันเกิดแต่ยามเหิงบู เฮ็ดอีกอะ เฒ่าไปแล้ว
นั่งมาบ่มีเด้
เหงือบ่ได้จักดอก ตาตัวบ่มี โอ้พุ่นดอกหนึ่ง เดี๋ยวดอกพุ่นกัน ตั้งโกดโหมด อยู่ดอกเดียว อันนั้นก็แก่แล้ว มาพ่ออีกแล้วจ้ะ ย่างเสื้อสิพ่อ เอาได้บ่นี่
รู้แล้ว
ดอกนี้บ่เอาดอก ดอกนี้ดิ ดอกนี้ก็บ่เอาดอก ได้สองอันนี้ดิ อุ้ยขาด บ่เอาดอก พี่อีก หูเฒ่าไปแล้วได้ดอกเดียวนี่ล่ะ
ยังได้บางฟอง
โอ้ได้เก็บให้แน่ ว้าว เต็มหม้อกอก ใส่ โอ้นี่ดอกหนึง แมบ นี่ มีอีกบ่ มันเห็นดอกหนึงแวบๆอยู่เทิงนี่ละ บ่แม่นโอ้ตาฟาง ตัวตาเจ้าของ
บ้านเขา
<laughs>
นี่เขาพูดว่าเขา เอาเอาเขาไทยไปเลย
เอาไหมเก็บเอาไหม
นั่นดอกยังงามเลย
เก็บหมดแล้วนะสองสามอัน
เก็บ
นี่ไงดอกหนึ่ง ตาเก็บ นี่ ยังงามเลยนี่
เอาหัวกู
ยังอ่อนๆเลย นี่อีกดอกหนึ่ง
เอ้ยมันคือดอกงามเลย
โอ้ สวยปะ สวย ได้อีกดอกหนึ่ง
อืม
แหล่งพายกระตาพี่น้อง ข่อยมีแหล่งประจำตัวเลย เพื่อนแหละ ไปจ้าไปหาเบิ่งอีกจ้า หาพอดอกหนึ่ง โอ้ อวบอัน ขี่รถสิกลับบ้านเราได้แต่หังพ่อ
ไทยบ่เนี่ย
พ่ออีเหรอ ไหน เก็บ เก็บเลยค่ะ เก็บขึ้นมาเลย เอ้า ตอนที่จ่ามาจากกันยางมานี่ดิ
บ่แม่น
เมียน จะเถียง ใส่ก็อยู่ไกลแท้ โอ้ โอ้น้ำเขาอีหลี ขี่รถมาเลย <laughs> พ่ออยู่ข้างทาง ไปขี่ไปก่อนเลย
เขาบอกไปฟังพุทธ
ไปอยู่เดี๋ยวจะย่างไป ดอกหนึ่ง ถึกฝน ถึกขี้ดิน ฝนตกขี้ดินกระเด็นใส่ โอ้เบิ่งดอกนี้ดู เผาแล้วจ้ะ งามงามเลยดอกกระเจียวเนี่ย สีสันสดใสมาก พูดดอกหนึ่งเดี๋ยวไปใกล้ๆก่อนจะได้เบิ่ง อยู่กลางเดินเลย นี่จ้า ขึ้นบ่น้อ โอ้ ขึ้น <laughs> หาเบิ่งอีกก่อน เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นมันเป็น อือคือ
บรรยากาศที่ตาลายตาฟ้า
พออีกแล้วจ้ะ กระเจียวนี่ เอาไปต้ม ไปลวก กินกับป่น กับแจ่ว แซ่บจ้าหอม มีเอกลักษณ์เป็นของเจ้าของ อีกดอกหนึ่ง อ่อนๆอยู่ ค่ะ นี่ สวยค่ะ ไปจ้ะ เราสิหาไปทางพุ่นกัน นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ พูนอีกดอกหนึ่ง สอง สองดอก มีอีกไหม มาจ้า เรามาสรุปผลงานกันค่ะ นี่ละจ้าเป็นกระเจียวที่จ๋าไปเก็บมามื้อนี้ เต็มกระตาหมอกกอก เบิ่งนายแบบข่อย บ่าวตา พาเลาะจ้ะ จากหลังสันมาวังอุดม มีอ่อนมีแก่ปนกันไปเลยจ้ะ
ยอดเห็ดเนี่ยอยู่นี่
มีเห็ดตะไคร้สองจูมอยู่ข้างล่าง เห็ดกำลังสิสอด จ้า สำหรับคลิปนี้จ้าก็สิฝากพี่ฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังใจให้จ๋านำแหน่ แล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๋านำแหน่จ้ะ นี่ก็สิบ่ได้ไปขายดอกเด้ เอาไปแจกพี่แจกน้องค่ะ แจกไทบ้านกิน จ้ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ